สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมา ทำคลิปรถไฟในช่วงเช้าที่สถานีรถไฟเชียงรากนะครับ จะมีรถไฟขบวนไหนบ้างเราไปดูกันนะครับ เดี๋ยวเรามาชมขบวนแรกของคลิปนี้เลยนะครับ ก็จะเป็น ขบวนรถเร็วที่ 134 นะครับ ต้นทางเวียงจันทร์คำสวาทไปทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ จะผ่านสถานีรถไฟเชียงรากนะครับ นำด้วย QSY นะเรามาดูครับว่าจะทำนำมาด้วยรถจาก QSY หมายเลขอะไร เป็น QSY 524 5246เอาละครับสุดท้ายก็จะมีเป็นรถไฟ JR West นะครับ ไปแล้วอู้มีหมาวิ่งไปด้วย นะครับ ก็จากขบวนนี้ครับเมื่อผ่านสถานีรถไฟเชียงรากแล้วจะไปอยู่รถส่งผู้โดยสารที่สถานีรถไฟรังสิตเป็นสถานีต่อไปนะครับ หลังขบวนนี้นะครับก็จะออกจากสถานีรถไฟเวียงจันทร์คำสวัสดิ์เวลา 6:35 น.ของเมื่อวาน แล้วก็มาถึงที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ในเวลา 7:30 นของวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปชมรถไฟขบวนต่อไปเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาชมขบวนต่อไปเลยนะครับ ก็จะเป็นขบวนรถด่วนพิเศษดีเซลรางขบวนที่ 21 ต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ ปลายทางสถานีอุบลราชธานีนะครับ มีหมาด้วยครับที่นี่ ก็นี่เป็นขบวนที่2ของเรานะก็เป็นรถด่วนดีไซน์ที่ 21 นะครับ เป็นรถดีไซน์ไดวูนะครับมาดูนะว่าจะเป็นดีไซน์ไดวูหมายเลขอะไร อุ้ยไม่ใช่แดวูครับแต่เป็นสปรินเตอร์นะครับ เหมือนตอนนี้เขาเปลี่ยนมั้งเนี่ย มาดูนะกันนะครับว่าจะเป็นสปรินเตอร์หมายเลขอะไร เป็นสปรินเตอร์ 2501ไปนะครับสำหรับขบวนรถด่วนพิเศษดีสลางขบวนที่ 21 กรุงเทพอภิวัฒน์อุบลราชธานีนะครับ เมื่อก่อนเขาจะใช้เป็นรถดีสลางแดวูแต่เดี๋ยวนี้เขาใช้เป็นสปรินเตอร์นะครับ เหมือนแบบว่าสปรินเตอร์เนี่ยอย่างที่ผมบอกตอนไปที่ พัทยาแล้วว่า มันมีรถไฟน้อยนะครับ ตอนแรกมันมีแค่แบบว่าประมาณ2ขบวนเองมั้งตอนนี้เขาก็เลยอาจจะต้อง เอาสปรินต้องยกเลิกแดวูไปสัก1ขบวนแล้วก็เอาสปรินเตอร์มาวิ่งแทนนะครับก็ขบวน21ก็เป็นแบบนั้นนะ21 22ก็เป็นแบบนั้นนะครับ ก็เรามาชมขบวนที่3ของคลิปนะเป็นขบวนรถชานเมืองขบวนที่3ที่2ต้นทางจากสถานีชุมทางแก่งคอยไปทางสถานีกรุงเทพนะครับ จะเข้าจอดที่สถานีรถไฟ เชียงรากก็นำด้วยอัลสตอมนะครับเจ้าเก่า มาดูกันนะครับว่าจะเป็นอัลสตอมหมายเลขอะไร เป็นอัลสตอม 4226
โปรดทราบโปรดทราบที่นี่สถานีเชียงรากที่นี่สถานีเชียงรากขบวนรถที่เทียบชานชาลาที่ 5 เป็นรถชานเมืองที่ 342รับส่งผู้โดยสารจากชุมทางแก่งคอยปลายทางสถานีกรุงเทพ ผู้โดยสารมีความประสงค์จะลงสถานีเชียงรากตรวจสอบ3ท่านลงไม่ครบถ้วน รถที่นี้ออกจากสถานีเชียงรากรับส่งผู้โดยสารไปคลองหนึ่งสถานีรังสิตสถานีดอนเมืองเป็นสถานีต่อไปครับ
ไปแล้วขบวนนี้ เมื่อออกจากสถานีเชียงรากแล้วนะครับ ก็ขบวนนี้ก็จะไปอยู่รับส่งผู้โดยสารที่สถานีรังสิตดอนเมือง เป็นสถานีต่อไปนะครับ โหออซัมนะครับควันขโมงเลย โหสุดยอดนะครับเครื่องนี้ ไม่แน่ใจว่าออซัมเครื่องนี้เป็นเครื่องพิวสติ๊กหรือเปล่านะครับ แต่น่าใช่นะครับ โอ้โหวีด ก็เดี๋ยวเรามาชมขบวนที่ 4 ของคลิปกันแล้วกันนะครับ ก็จะเป็น ขบวนรถเร็วขบวนที่ 135 ต้นทางจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ ไปทางที่สถานีอุบลราชธานี ก็จะเข้าจอดที่สถานีรถไฟเชียงรากนะครับ
ระวังรถนะครับถอยมานะครับถอยมานะครับ คนขับก็เขาระแวง
ก็นำมาด้วยจาก QSY นะครับ เรามาดูนะครับกันนะครับว่าจะเป็น QSY หมายเลขอะไร จะรับห่วงด้วยนะครับ หรือเปล่า เป็น QSY 5232
โปรดทราบโปรดทราบที่นี่สถานีเชียงรากที่นี่สถานีเชียงรากขบวนรถเทียบชานชาลาที่ 7 เป็นขบวนรถเร็วที่ 135รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีอุบลราชธานี ผู้โดยสารมีความประสงค์จะลงสถานีเชียงรากตรวจสอบทางท่านลงไม้ครบถ้วน รถคันนี้ออกจากสถานีเชียงรากรับส่งผู้โดยสารสถานีพัทยาเป็นสถานีต่อไปครับ
ตอนนี้ ก็จะเป็นรถเร็ว135นะครับจากกรุงเทพอภิวัฒน์ไปอุบลราชธานี ขบวนนี้ก็จะจอดเชียงรากด้วยนะครับ ก็เมื่อออกไปแล้วก็จะไปจอดที่สถานีรถไฟอยุธยาเป็นสถานีต่อไปนะครับ นี่มีหมาด้วยนะครับหมาตัวนี้เป็นจอมไล่ล่ารถไฟนะครับ นี่นะครับกรุงเทพอภิวัฒน์อุบล ก็เดี๋ยวตอนวันที่3 ตุลานะผมก็จะนั่งขบวนนี้ไปเที่ยวที่ปากช่อง แล้วผมก็จะถ่ายคลิปรถไฟมาด้วยนะครับ มาออกแล้ว ออกแล้วนะครับ มีคนโบกมือให้ด้วย มีคนโบกมือให้ด้วยนะครับ ว้าเอาละครับตู้ชั้น2พัดลมปิดท้าย ไปแล้วนะครับ ก็เรามาชมขบวนสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับ ก็จะเป็นขบวนรถเร็วขบวนที่111ต้นทางจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีเด่นชัยจะเข้าจอดที่สถานีรถไฟเชียงรากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะนำมาโดยรถจาก ดีเซลยี่ห้ออะไรนะครับ เป็นอัลสตอมนะครับมาดูกันนะครับว่าเป็นอัลสตอมหมายเลขอะไร เป็นอัลสตอม 4136
โปรดทราบโปรดทราบที่สถานีเชียงรากที่นี่สถานีเชียงรากผู้โดยสารลงสถานีเชียงรากขอที่ท่านจะลงจากรถนำสิ่งของที่นำติดตัวมานำลงให้ถูกต้องครบถ้วนครับ แต่ว่าแต่เพื่อชานชาลาที่7และเดินสายเหนือจากกรุงเทพพิวัตรปลายทางเด่นชัยกับวันที่111ออกจากเชียงรากรับส่งผู้โดยสารสถานีบางปะอินอยุธยาเป็นสถานีไปครับ
ออกแล้วนะคะขบวนนี้ก็เมื่อออกจากสถานีรถไฟเชียงรากแล้วจะไปอยู่รับส่งผู้โดยสารที่สถานี บางปะอินอยุธยาพระแก้วชุมทางบ้านภาชีเป็นสถานีต่อไปนะครับ เป็นรถไฟสายเหนือนะอันนี้ ไปแล้วนะครับ ตู้ท้ายก็เป็นตู้ของพนักงานนะคนนี้ ก็ไปแล้วนะครับสำหรับขบวนสุดท้ายของคลิปนี้ ก็เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่111ต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีเด่นชัยนะครับ ก็สถานีเด่นชัยเนี่ยในอนาคตจะเป็นชุมทางเด่นชัยนะครับก็เพราะว่าจะมี เส้นทางรถไฟ สายเชียงรายด้วยนะครับ ในอนาคตนะครับรู้สึกว่าจะเสร็จประมาณปลายปี69นะหรือปลายปีหน้า แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับก็คงจะ ไม่มีอะไรแล้วเนาะก็สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ